เดี๋ยวฟังเนาะ อัตคัด นี่มันลาบลื่น
ให้เอาน้ำเนี่ย
ขอบคุณหลายๆเอ้ยเอาว่าอย่างนอกว่าตายรวด มากินข้าวกันว่าท่านกินข้าว เดือด ตักดินอย่างนี้คือ ขอไปไฟ หลายพัฒนาเยอะขั้นหนึ่งก็ได้ของอีแดงก็ได้
จังหวะ
หลายกว่า
อ่ะ เข้ามา หา พญแหล่ครับผม นะครับ กะ มาดูครับ ก็อีกไม่กี่เที่ยวก็จะย้ายแล้วครับนี่หมดนี่นะครับ เพราะว่า ดินหมดนะครับ แต่ว่าดินหมดก็ไม่เชิง <laughs> ต้องย้ายไปอีกบ้านหนึ่งครับมีงานอีกร้อยกว่าเที่ยวสองร้อยเที่ยวนะครับ รถคันนี้ก็ เอส เค เอส เค ร้อยนะครับ รุ่นสามเนาะ เครื่องยนต์ก็ อี ซู นะครับ ซี บี ดี ซี บี จี นะครับ รุ่นนี้ก็ผลิต คันสุดท้ายนี่ปี หนึ่งเก้ากว่านะครับหนึ่งเก้ากลางๆเนาะคือพูดง่ายๆว่าคันสุดท้ายนี่ผลิตก่อนคนขับเกิดนะครับ นี่ อันนี้ก็ เสียเจมขับ นะครับ เป็นลูกชายของพ่อใหญ่แหล่นะครับเนาะ นี่ เครื่องก็ยังนิ่มดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะผ่านสงครามโลกมาแล้ว หลายหน เพิ่นก็สิสังเกตการยุ่นแหละเนาะ <laughs> เอาเอาไอ้คาราบาวให้พ่อเพิ่นถือขึ้นรถไปน้ำ นี่ครับ โอ้ อันนี้ก็ เป็น รอยฟรีของ ผู้ใดนอนนี่ นะครับ ร้อยสิบห้านี่ก็แรงดีนะครับ ร้อยสิบห้า เท่าที่ผมเห็นเล่าบ่จมยักเทียเนาะ ขนาดว่าร้อยสี่ห้าฮิโน่ก็ยังจมเนาะ นะครับโอ้น่าอยู่มากครับ เนาะนี่ต้นไม้กว่าจะสะสมได้ขนาดนี้นี่โอ้ หลายปีนะครับ เนี่ยลมก็จะเย็นตลอดนะครับ เป็นป่า ป่าสวยมากครับ ถ้าตัดไม้นี่ได้เยอะนะครับนี่ นี่ผมอยากทำแบบนี้แหละผมว่ามัน ร่มรื่นดีครับ แต่กว่าได้อย่างนี้ก็เป็นสิบปีนะครับผม ไม่เคยเข้ามาเลยนะครับบริเวณนี้นะ นี่ก็ทำนาได้แล้วครับ ปรับพื้นที่นะครับ เพิ่มพื้นที่ทำนา แล้วก็ให้มันลุ่มกว่าเดิม ให้มันต่ำกว่าเดิมนะครับตรงนี้ก็ยังสูงอยู่นะครับนี่ สูงอยู่ครับตรงนู้นนุ่นจะต่ำลงไปต่ำลงไปเนาะ มีนะครับมี ถึงแม้ว่าจะเป็นภาคอีสานนะครับ ก็จะมีพื้นที่อย่างนี้เยอะนะครับไม่ได้เป็นเขตแบบ ภูเขาภูอะไรนะครับปกติเนี่ย พื้นที่แบบนี้มันจะเป็น ต้องไปเจออ่าอยู่แถวแถวภูเขาครับนี่ อันนี้ก็พื้นที่ลุ่มครับเป็นพื้นที่ราบนะครับ เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ราบ ดินแดนดินแดนที่ราบสูงเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เนี่ย แต่ว่าก็จะมีแบบไม่เท่ากันอยู่ดีนะครับ จะเป็นหลุมตรงกลางเลยตรงนู้นก็จะเนินนะครับนู่นไกลๆนู่น คลิปนี้ก็มาบ่นให้ฟังครับนี่ก็ ขนมาครับ เอส เค เอส เค ร้อยนะครับขึ้นมานี่ นี่ก็ ที เอ็กซ์ ครับ อีซูซุนะครับ เท่าเดียวนะครับผม นี่ รถคันนี้นี่ แกไปใส่ไก่บ่ได้เพราะว่าหนหวยนะครับเนาะ หนหวย นะครับกว่าจะไปถึงนะครับ ขี่ประมาณยี่สิบสามสิบนี่แหละเต็มที่คันนี้ ก็จะไปถึงนะครับหนหวยแหง <laughs> แล้วก็เสียงนี่สิเป็นเอกลักษณ์ครับคันนี้ตอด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 มาครับโอ้ย กันเดี๋ยวเบิ่งนี่โอ้ต้องรถเมล์แหล่แท้ๆเด้อว่ะ รถแบบเสียงยังสี่เนาะ เมื่อกี้ก็คือยังสามสูบ นะครับเนาะอ่ะ เดี๋ยวชมต่อคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ